ไปต่อเนื่องกันเลยครับคู่ต่อไปน้องชายชกไปแล้วครับไปดูพี่ชายกันบ้างครับคนนี้หนักจริงแรงจริงเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยเจอกับทางด้านรุ่งเพชรเพชรเจริญหนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์ คนเขามีดีกรีครับคนนี้ครับหล่อไม่พอมีดีกรีด้วยครับรุ่งเพชรเพชรเจริญ เสือตัวที่สิบสาม เป็นแชมป์ปูนเสือครั้งที่สิบสามนะครับสำหรับรุ่งเพชรเพชรเจริญ ส่วนเพชรชาติชายครับ โอ้โหคนนี้ อย่าประมาทหมัดแก ก็เพิ่งลาสิกขามาด้วยครับเพชรชาติชายเนี่ยไปอุปสมบทมา ทรงผมนี่เพิ่งขึ้นเองครับ มวยระดับเพชรชาติชายรุ่งเพชรมาชกนี่ไม่ธรรมดาแฟนมวยนี่ถูกอกถูกใจแน่นอน ลูกชายของชาติชายน้อยชาวไร่อ้อยอีกหนึ่งคนครับเป็นพี่ชายของเจ้าชายน้อยวรวุฒิ รูปทรงมวยอาจจะแตกต่างจากทางด้านชายน้อยสักหน่อยครับเพราะเพชรชาติชายเนี่ย เดินบู๊ทะลุเลย ต่อยหมัดเตะขา กรรมการธนวัฒน์วงศาสารครับเป็นผู้ห้ามบนเวที รูปร่างเนี่ยปาดหัวตัวเท่าเลย คุณพ่อขึ้นถอดมงคลครับน้องแพ้แล้วจะกู้หน้าให้น้องได้ไม่ได้ ดูกันยกสามครับกดลงไม่ลงครับเพชรชาติชาย นี่โดนหัวต้นขาไปเม็ดหนึ่งแล้ว รุ่งเพชรนี่เป็นมวยฝีมือนะครับ แต่หลายๆคนก็บอกว่าเสริมหมัดให้อะหมัดคมหมัดแรงเช่นเดียวกัน รอบชิงชนะเลิศปูนเสือนี่กดสิงห์พรชัยน็อกเลยครับ ไม่ธรรมดาครับรุ่งเพชร ดูเพชรชาติชาย โดนหมัดรุ่งเพชรรุ่งเพชรไม่ปะทะนะครับถอยแล้วก็ดักด้วยแข้งซ้าย เข่าเพชรชาติชายมาเสียบสองเม็ดแล้วเอาคืน ปักหลักแรกแล้วครับหมัดมา เพชรชาติชายโดนเข้าไปหลายขนาดครับศอก โอ้เป็นประเภทชอบแรกอยู่แล้วครับ เอ็งเอามาฆ่าก็คืนไปครับ พลิกหาจังหวะอยู่ดันไป หมัดซ้ายยังติดกาดครับ แม่รุ่งเพชรวางแผนมารัดกุม เพชรชาติชายก็ไม่สนแล้วครับ เดินชนเดินต่อย ดูวงในนานๆที่เห็นกันเล่นนะครับเพชรชาติชาย สถานการณ์สองยกเนี่ยทางด้าน ทางด้านรุ่งเพชรนะครับได้เปรียบอยู่ ห้าต่อสี่ เพชรชาติชายของคอตี เริ่มจะตีได้บ้างครับโอ้โหล็อกแล้วได้เปรียบครับเพชรชาติชาย ตีเข่าขวาครับแม่เด้งกันเห็นเห็น ของคอได้ตีได้นี่เสียงเฮมีครับเพชรชาติชายเนี่ย ต้องดูว่ารุ่งเพชรนี่ในจะไหวไม่ไหว แยกออกมาครับเพชรชาติชายเดินต่อ รุ่งเพชรถอยมารับครับ แข้งขวานำไป คือระวังอาวุธของทั้งคู่แหละฮะ รุ่งเพชรนี่เตะซ้ายหน้าแม่นนะขวาปิดท้ายไปหมดยกที่สาม เริ่มจะเดือดขึ้นมาครับสามยกรุ่งเพชรยังยืนหยัด ยังไม่โดนหมัดเพชรชาติชายครับ สถานการณ์ตอนนี้กลับมาเป็นเพชรชาติชายได้เปรียบ ห้าสี่ มาดูยกสี่ยกสำคัญครับคุณผู้ชม เพชรชาติชายเดินต่อครับรุ่งเพชรซ้ายพลาดซ้ายอีกเม็ดหนึ่ง มาดักด้วยแข้งครับ รุ่งเพชรนี่ซ้ายหน้าแข้งซ้ายหน้าแกแม่นครับ โอ้โหเพชรชาติชายถ้าเดินแบบนี้เดินไม่ติดนี่โดนเตะร่อนนะครับ เอาละคล้องได้พลิกลูกนี้ล้มลงไปไปอยู่ด้านล่างด้วยครับ เพชรชาติชายต้องทำอะไรสักอย่างครับ ถ้าช้าแบบนี้รุ่งเพชรสบายนะฮะ ดักด้วยเข่าอีกที เอาละผลักออกไปนี่ครับสังเกตดูครับ รุ่งเพชร ใช้จังหวะฉาบฉวยดักด้วยแข้ง เข่ามาอีกทีเอ้าโดนทำไมหนักๆมีช็อต จะล้วงลำตัวโดนเข่าอีก โดครับโดนเข้าไปนี่หลายขนาดเลยแข้งของรุ่งเพชรเนี่ย เพชรชาติชายทำท่าจะแย่แล้วครับ รุ่งเพชรตอนนี้ โอ้โหอ้าปากรออย่างเดียวเอาโดนล้วงลำตัว แข้งขวาคืน มาใหม่ครับเพชรชาติชาย ไม่ยอมโดนเป็นโดนรัดอยู่รัดอยู่สุดท้ายตีได้ไม่ได้ตีได้ไม่ได้ตีไม่ได้ครับเพชรชาติชาย ล็อกได้แต่ตีลำบากครับ รุ่งเพชรก็ไม่รีบนะฮะ ใช้จังหวะสองครับ ช้าแล้วครับเพชรชาติชาย ขวามาโอ้โห จะหมดไม่หมดครับ แรงเอามาเหลืออยู่หรือเปล่าขวามาโดนซ้ายคืน ดูครับช้าลงเยอะเลยครับ โอ้โหแล้วรุ่งเพชร มายังไง หมดยกหรือยังครับ หมดยกที่สี่ครับโอ้ระฆังดัง สถานการณ์ตอนนี้ก็โอ้โห ทางด้าน นักมวยจากเพชรบูรณ์นี่แหละครับแชมป์ปูนเสือตัวที่สิบสามเจ้ารุ่งเพชร ได้เปรียบโอ้โหขาดแล้วครับ ดูครับยกท้าย
สุดท้ายครับ แดงจากโคราชครับน้ำเงินเพชรบูรณ์
ยกสุดท้ายเพชรชาติชาย จะเอาอยู่ไม่อยู่ครับ ต้องไล่หวดไล่อัดรุ่งเพชรแล้วครับ โอ้โหอ้าวแข้งมา รุ่งเพชรขวางเอาไว้ โอ้นี่ภาพเรานี่ ติดขอบเวทีเลยครับ ช่างภาพของเราคุณเอเมืองตรังครับ เก็บภาพสวยๆงามๆมาฝากกันมวยสนุกสนุก รุ่งเพชรนี่ไม่ปะทะแล้วครับ ชาชายแข้งขวา เอาแข้งคืนทันกันนะครับ
ยังแรงไม่ไปปลายไปปลายยกสุดท้ายครับ
เอาจับได้ โอ้โห รุ่งเพชร แกไม่ประมาทเหมือนกันครับ เพราะว่าค่อนข้างจะรู้ครับพละกำลังแล้วก็พลังหมัดของทางด้านเพชรชาติชายหมดยกสุดท้ายแล้ว
ประยุทธ์วงศ์ปรเมศ
เพชรชาติชายก็ยอมรับสภาพครับ กรรมการธนวัฒน์วงศาสารรวบรวมคะแนน หันไปชูมือให้กับรุ่งเพชรเพชรเจริญครับ ชกจากเพชรบูรณ์เป็นฝ่ายเอาชนะเพชรชาติชายชาวไร่อ้อยไปครับ